ท่านผู้ชมผมเจอโป ลงมาเล่นโซนอยู่ดีๆเจอโปเฉยเลย ท่านผู้ชมดู เนี่ย โอเคโปโดนค่ะ อูไอ้เหี้ยโป สัตว์ โอ้โห วันนี้กะจะมาทำคลิปทำไฮไลท์สักหน่อยในโซนไอ้เหี้ยอยู่ดีเจอโปโอ้ สัตว์ เกลียดโปชิบหายเลย โอ้ยเหี้ย กระโดดอยู่ดีๆแม่งโดนยิงแตกเลยท่านผู้ชมเห็นไหม เมื่อกี้ผมโดดอยู่ดีๆอ่ะผมแตกเลย ดูดิ อ๋อปอ พ่อมึงตายไอ้เหี้ยอยู่ดีเจอโปเขามาเล่นกันสนุกสนุกไอ้เหี้ยนี่เล่นโป แม่ง สัตว์เจอโปไอ้ ขอให้ได้สักคิวสองคิวหน่อยเดี๋ยวโปมึงอยากฆ่าแม่งมีคนเล่นสิบหกคนอ้าฮ่าฮ่าฮ่า สัตว์ออกมายังไม่ถึงหนึ่งวิโดนยิงแตก กูขอฆ่ามึงเถอะโปซ้ำศพแม่งด้วย อูไอ้เหี้ยแม่งเกิดยังไวท่านผู้ชมเห็นไหม ผมฆ่ายังไม่ถึงวินึงแม่งเกิดแล้ว สัตว์ เกลียดโปชิบหาย กะจะมาเล่นสนุกสนุกไอ้เหี้ยอยู่ดีเจอโป อีกแล้วอีกแล้ว โอ้โหค่าห้าสิบคิว พ่อมึงเป็นราชาไงวะไอ้ห่าเป็ด โอ้โห แถมโปวิ่งเร็วด้วย อย่างน้อยก็ได้สักสามคิวเถอะเกมนะ อย่าเจอโปให้เยอะอย่าเจอซดให้หำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหา โอ้โหไอ้เหี้ยโป พ่อมึงตายเลือดโปแม่งยิงทะลุนี่โอ้ โอ้ยเหี้ยกูตายดีกว่า แต่ผมคิดว่ามันน่าจะโปทะลุแล้วมั้ง ผมต้องจัดการโปรให้ได้อ่า โคตรหัวร้อนเลย เขามาเล่นกันสนุกสนุกไอ้เหี้ยนี่เล่นโป แล้วมันจะไปสนุกอะไรวะ น่ะไอ้เหี้ยแม่งวิ่งอย่างไวเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นมันวิ่งไหม เนี่ย โอ้ ท่านผู้ชมถ้าเกิดเจอโปรเนี่ยกดแบนเลยถ้าเจอโปรคนเนี้ยฝากแบนด้วยนะเดี๋ยวผมแอดเพื่อนไปด่าแม่งเลย ไอ้เหี้ย พ่อมึงสั่งสอนไงให้เล่นโปรไอ้หน้าส้นตีน ผมขอโทษด้วยนะที่ใช้คำหยาบแต่มันต้องใช้จริงๆอ่ะแม่งเจอโปร แถมแม่งแบบมันหลบตรงไหนมันก็โดนยิงอะ โปรที่ผมเคยเจอหนักที่สุดที่ยังไม่ได้เจอโปรเนี่ยคือโปรทะลุแล้วก็วิ่งไวแต่ไม่ใช่ยิงหัวแต่ไอ้เชี่ยนี่ยิงหัววิ่งไวแล้วใครมันจะไปยิงได้ โอ้ยหมดปัญญาสิว่าวไหม คือแค่คนธรรมดามันก็ยากแล้ว ไอ้เหี้ยยังดันมาเจอโปร วันนี้ผมจะจัดการโปรได้หรือเปล่าวะเนี่ย โดนยิงยับเลย เนี่ยคนอื่นเล่นเขายังไม่นี่เลย ไอ้เชี่ยนี่โปรมาตาบ่นี่ อ่ะ อ๋อ อีกแล้ว มีคนชื่อว่าทะลุกำแพงนะมึง แต่กูคิดว่ามึงน่าจะไม่ได้ อู้หู หลบดีครับรออะไร ซ้ำศพแม่งซ้ำศพแม่ง โอ้ แต่คราวนี้มันอัดตัว มีคนฆ่าโปได้เอ้ากูมาเกิดอะไรที่แม่งโปอยู่วะ ไอสัตว์โป ท่านผู้ชมดูคิวโปดี เก้าเก้าคิวท่านผู้ชม โอ้ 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 damage หกหมื่นโอ้ สัตว์ โอ้โอ้โหโอ้ ไม่ต้องทำมาหากินแล้วมั้งไอ้เหี้ย ข้องแต่ไอ้สัตว์ อยู่ดีเจอโป ทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ย พ่อมึงตาย เกิดมาก็โดนยิงเกิดมาก็โดนยิง วันนี้เราจะมาแค่เบอร์ โอ้ มันกี่ ถ้าท่านผู้ชมเจอโปรท่านผู้ชมจะหัวร้อนกันไหมแล้วถ้าเกิดใครเคยเจอโปรก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะว่าเจอโปรประเภทอะไรแต่ผมเจอโปรยิงหัว วิ่งไวเนี่ยแหละ สองอันเนี้ย ดูดิท่านผู้ชมวิ่งแบบถ้าเกิดแบบไม่มีที่กำบังนี่บอกดิไม่รอดอ่ะ ใครก็ไม่รอดจากมันอ่ะถ้าแม่งไม่มีที่กำบัง เชื่อแม้หอคงเอาไม่อยู่อ่ะ บางทีแม่งล็อกโอ้โหแป๊บเดียววิ่งไปนู่นอ๋อ เนี่ยแม่งวิ่งโคตรไวเลย สอง ดูดิ คือมันยิงรัวไปหรือเปล่าบาเลตอันเดียวอ่ะบางคนที่แบบเป็นราชาบาเลตสองอันยังไม่เร็วเท่ามันนะดูดิ อ่ะท่านผู้ชมดูโปร อ่ะดู ดูมันโปรขนาดไหน ดูคิวมัน โอ้โห กูนี่ไม่อยากจะเชื่อ พ่อกับแม่งราชาโปไงวะไอ้เหี้ย ดูดี คนที่เป็นราชาสไนป์แบบไม่ใช่โปนี่ เล่นเป็น สามสี่ชั่วโมงยังไม่ได้คิวเท่ามันอะ คือแบบสองร้อยคิวแล้วมั้งตอนเนี้ย โอ้ยกูเมื่อยใจกับโปไอ้สัส คือฆ่ามันนะคือฆ่าโปยากมากเลย ขอร้องพวกมึงมาร่วมมือกันฆ่าโปเถอะ อย่าฆ่ากันเองเลย แม่งมารุมกระทืบโปโปยังไม่แตกหรอกไอสัตว์ โอ้พ่อมึงตาย ไอ้เหี้ย โอ้ เออโปแตก โอ้โห ผมว่าไอคนในโซนที่เจอที่เจอเนี่ยผมว่าแม่งก็หัวร้อนทุกคนอ่ะดูดิ ตั้งไอวอลมันยังรู้เลยว่าหัวอยู่ตรงไหนอ่ะ ใครไม่ให้ใครไม่หัวร้อนก็พ่อมึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าฆ่ากันดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ร่วมมือฆ่าโปกันเฮ้ย อ่ะ โอ้โห แม่งจะมาทำไฮไลท์เสียกเจอโปร ดูแกตลิงโอ้โหโอ้โห ผมอยากจะร้องไห้ไอ้สัส เนี่ยดูคนอื่นสับดิ นี่เหี้ย โอ้โห แต่โปรแตก โปรแตกมันก็ยังเกิดเลยโอ้โหโอ้โหสัตว์ คือตอนนี้มันต้องร่วมมือกัน อย่ามายิงกันเลยไอ้เส้นเริ่มทนไม่ไหวเนื้อเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะ บอกให้ร่วมมือกันไอ้เหี้ยนี่ เหมือนโปรจะออกแล้วนะ ไม่เห็นหรอก ก็ดีละได้มาทำไฮไลท์ พ่อมันตาย คนอื่นนี่ก็ยิงหัวคมนะแต่โอ้ ผมว่าโปรยังอยู่ในแมปว่ะ โอ้ เนี่ยดูนะเนี่ยคนธรรมดาเนี่ยมันยังยิงหัวคมเลย พ่อ ใครเจอโปรแบนเลยนะแบนเลยนะไม่ต้องไปสงสารนะนะ ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าใครเจอโปรแบบไหนมาบ้าง ได้ทำได้เล่นสนุกสนุกสักทีไป เฮ้อไหนดูคิวมันนี่ โอ้โห อีกสิบคิวแม่งก็จะแตะสองร้อยพ่อม โอ้พระเจ้าครับ เจอเทพเจ้า เจอยอดมนุษย์ ถ้าท่านผู้ชมเห็นผมเล่นอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมคิดว่าผมโปรอ่ะ เห็นผมยิงหัวคมๆอย่างเงี้ยผมไม่ได้โปรนะ ผมพูดจริงเลย เกิดใครคิดว่าผมโปรแบบ คือผมไม่ได้โปร เห็นท่านผู้ชมเห็นผมไหม บางทีผมก็ยิงไม่โดนหัว ผมไม่ได้โปรนะ ที่ผมยิงหัวคมอ่ะ เพราะว่าผมเล่นมานานแล้วไง แล้วก็ฝึกยิงหัวมานานแล้ว เนี่ยมีการลากอ่ะ ไม่เหมือนโปรอ่ะ ที่แม่งไม่ลากเลย ยิงไปทางไหนก็โดนหัว ไอ้สัตว์ เนี่ย ผมไม่ใช่โปรนะ ใครคิดว่าผมโปรเนี่ยเข้าใจไปหรอ ใช่ป่ะ ผมก็อยากยิงหัวคมๆเหมือนอายุโอเคนะ แต่ผมบอกไว้ก่อน อายุโอเคโปร จริงๆ เขาบอกแล้ว โอ้ แม่งชาติไหนวะ ซี โอ จับโปจับโปจับโป ซี อี โอ จัดโตโต ปีไฮโตจัดโตโต อ้าวไป เออแต่ถึงจะไม่ใช่โปรแต่เล่นขาขาคู่นี่ แบบ มันเหมือนเหมือนโปรเลยนะเพราะว่ามันโกงนะขาคู่อ่ะมันแบบเล่นซะเอาเหมือนโปร เชี่ยเนี่ยรอแต่อัดตัวเราอะ แต่ถ้าผมเอาจริงจริงๆนี่ผมก็คล้ายๆโปรนะ เห็นผมไหมผมเหมือนโปรแต่ผมไม่ได้โปร ถ้าผมเอาจริงกว่านี้เนี่ยผมเหมือนโปรเป้เลย ปืน เอ็ม แปด ผมคิดว่าเป็นปืนที่ลากหัวง่ายที่สุดสำหรับผม พอแม่งไม่มีโปรเล่นสนุกขึ้นเยอะ บอกเลยว่าผมยิงแบบเป็นน้องยูโอเคอะครับแต่ถ้าเกิดโปรแม่งแต่ถ้าเกิดโปรแม่งไม่ออกนี่ก็แทบจะไม่ได้ยิงเลยนะ ผมไม่ได้โปรนะผมไม่ได้โปรนะ ไม่ยอมคนนี้ แล้วผมก็จะฆ่า แดกนะ เอาระเบิดฆ่าเขาไหม ไอ้พวกนี้ก็ยิงผมไม่ใช่เรื่อง มีแก๊สลิงเป็นร้อยร้อยอันนะ โดนระเบิดมือกูแตก เริ่มจะยิงใครไม่ค่อยได้ละ เขาน่าจะเอาจริงกันแล้ว สำหรับวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบายครับ บาย